สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองสำรวจเรื่องราวที่น่าสนใจจากอดีตกันนะครับ ผ่านเอกสารชื่อว่า หนังสืองานแก้ปัญหาของอนุศาสนาจารย์
ค่ะ
ซึ่งบันทึกแนวคิดประสบการณ์ของอนุศาสนาจารย์ หรืออสจ ในกองทัพบกไทย
อือหือ
ช่วงประมาณปี 2520 นะครับ ก็นับว่าเป็นมุมมองที่หาได้ไม่ง่ายแล้วในปัจจุบัน
ใช่ค่ะ เป็นเหมือนบันทึกประวัติศาสตร์การทำงานด้านจิตใจในกองทัพยุคนั้นเลยนะคะ เนื้อหาก็จะเน้นไปที่บทบาทสำคัญอย่างหนึ่งของอสจ คือ การช่วยเหลือให้คำแนะนำแล้วก็การคลี่คลายปัญหาต่างๆ ให้กับกำลังพลแล้วก็ครอบครัวด้วยค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นงานที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อนมากๆเลย
ครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันว่า หัวใจหลักของงานอสจ คืออะไรทำไมการแก้ปัญหารายบุคคล หรือว่าการให้คำปรึกษาเนี่ยถึงถูกให้ความสำคัญเป็นพิเศษ
อืม
เราต้องมีคุณสมบัติทักษะแล้วก็หัวใจแบบไหน ที่จำเป็นสำหรับงานนี้ แล้วก็จะมีตัวอย่างประสบการณ์จริงด้วย ที่สะท้อนการทำงานในยุคนั้น
ค่ะ เป้าหมายของเราก็คือการสกัดแก่นความเข้าใจนะคะว่า การเป็นที่พึ่งทางใจในบริบทแบบนั้นเนี่ยมีความหมายยังไง และอสจเขามีวิธีการมีแนวทางยังไงในการช่วยให้ผู้คนก้าวข้ามปัญหาไปได้
ครับ
ซึ่งก็น่าจะมีแง่มุมที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อได้ค่ะ แม้เวลาจะผ่านมานานแล้ว
มาเริ่มกันที่ภาพรวมหน้าที่หลักของอสจก่อนเลยนะครับ จากเอกสารเนี่ยระบุไว้ 3 ด้านหลักๆ เลยคือ การอบรม การสอน แล้วก็พิธีกรรม
ค่ะ
แต่ดูเหมือนว่าเขาจะให้น้ำหนักกับการอบรมเป็นพิเศษเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ เอกสารเน้นมาก ๆ เลยว่าการอบรมนี่แหละคือหัวใจสำคัญ ซึ่งไม่ใช่แค่การสอนความรู้ทั่วไปนะคะ แต่เป็นการใช้ศิลปะการอบรมใจ
อ๋อ ศิลปะการอบรมใจ
ใช่ค่ะ เพื่อกระตุ้นให้บุคคลเกิดการพัฒนาจากข้างใน คือสอนให้เขามีเครื่องมือมีวิธีในการอบรมตนเองต่อไปได้
น่าสนใจครับคำว่าอบรมใจนี้คือมันต่างจากการสอนทั่วไปอย่างชัดเจนเลย คือเน้นผลลัพธ์ที่การเปลี่ยนแปลงภายในตัวบุคคล
อือฮึ
แล้วรูปแบบการอบรมมีแบบไหนบ้างครับ
ก็มีทั้งแบบกลุ่มนะคะ เช่น การบรรยายธรรม หรือว่าพูดคุยในหน่วย แล้วก็มีแบบรายบุคคลที่อาจจะยังไม่ได้มีปัญหาเฉพาะหน้าอะไรมากนัก และรูปแบบที่เอกสารให้ความสำคัญมากที่สุดเลยก็คือ การแก้ปัญหารายบุคคลค่ะ
ซึ่งก็คือการให้คำปรึกษาหรือคำแนะนำนั่นเอง
ใช่ค่ะ
มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากคือ นิยามที่บอกว่าไม่ใช่การแก้ปัญหาให้เขา
อืม
แต่เป็นการให้คำแนะนำเพื่อให้เขาค้นพบคำตอบอันเป็นที่พึงพอใจด้วยตัวเอง
ค่ะ
แนวคิดนี้ดูจะท้าทายเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะในบริบททหารที่อาจจะคุ้นเคยกับการสั่งการ หรือแก้ปัญหาให้เลย
อันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยค่ะ อสจไม่ใช่ผู้ตัดสิน หรือว่าผู้ที่มีคำตอบสำเร็จรูปให้นะคะ แต่เป็นเหมือนผู้ช่วยอำนวยกระบวนการคิด
อ๋ ครับ
ให้เขามองเห็นปัญหาแล้วก็ทางออกได้ด้วยตัวเอง ซึ่งมันจะนำไปสู่การยืนหยัดได้ในระยะยาว เอกสารยังชี้ให้เห็นความแตกต่างระหว่าง การให้คำแนะนำหรือ counseling แบบนี้ กับการแนะแนวหรือ guidance ด้วยค่ะ
ครับ มันต่างกันยังไงครับ
การแนะแนวเนี่ยจะเน้นเสนอทางเลือกหรือว่าเส้นทางให้นะคะ อย่างเช่น แนะแนวอาชีพ แนะแนวการศึกษา
ครับ ครับ
แต่การให้คำแนะนำในบริบทของอสจเนี่ยมีลักษณะเป็นการสร้างสัมพันธภาพเพื่อการเยียวยาทางจิตมากกว่า
Therapeutic relationship.
ใช่ค่ะ คือสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้เขาได้ระบายความรู้สึก ค้นพบตัวเอง แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงจากข้างใน
ฟังดูแล้วเป็นบทบาทที่จำเป็นมากนะครับ โดยเฉพาะในยุคสมัยนั้นที่เอกสารก็พูดถึงความซับซ้อน ความกดดัน
อืม
ทั้งเศรษฐกิจสังคม การเมือง ผู้คนก็น่าจะต้องการใครสักคนที่รับฟังอย่างเข้าใจจริง
แน่นอนค่ะ และปัญหาที่อสจต้องเจอในตอนนั้นก็หลากหลายมากเลย ตั้งแต่เรื่องความขัดแย้งในใจ การต่อสู้กับกิเลส ปัญหาทางอารมณ์ ความสัมพันธ์
ๆ อืม
ความกังวลเรื่องงานเรื่องอนาคต การปรับตัวในค่ายทหาร ไปจนถึงความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ หรือว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรแบบนี้ค่ะ
เรียกว่าครอบคลุมแทบทุกมิติของชีวิตทหารเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
เป้าหมายสูงสุดของการให้คำปรึกษาเหล่านี้ก็คือ การปลุกเร้าอำนาจในตัวบุคคล ให้เขากลับมาเชื่อมั่น แล้วก็พึ่งพาตนเองได้ทางอารมณ์
ใช่ค่ะ แล้วอสจเองก็ต้องรู้ขอบเขตงานของตัวเองด้วย คือเน้นกำลังพลและครอบครัวเป็นหลักนะคะ จะไม่ก้าวล่วงไปทำหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญด้านอื่น ที่ตนเองไม่ได้มีความรู้
ครับ เช่น
อย่างเช่น ไปทำตัวเป็นจิตแพทย์แบบนี้ไม่ได้
อ๋อ
ต้องรู้จักประเมินสถานการณ์ แล้วก็ส่งต่อกรณีที่มันซับซ้อนเกินความสามารถ ให้ผู้เชี่ยวชาญที่เหมาะสมต่อไปค่ะ
และที่ย้ำกันมากในเอกสารก็คือ งานนี้เป็นศิลปะมากกว่าศาสตร์ที่ตายตัว
ชัดเจนเลยค่ะ มันต้องอาศัยปฏิภาณไหวพริบ ประสบการณ์ และก็คุณสมบัติส่วนตัวของอสจแต่ละท่านอย่างมาก ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวว่าจะต้องพูดหรือทำยังไงในทุกสถานการณ์
ครับ
เป็นการประยุกต์ใช้ความรู้และทักษะอย่างยืดหยุ่นตามสถานการณ์จริงมากกว่า
พอพูดถึงทักษะและคุณสมบัติ อะไรคือสิ่งที่จำเป็นที่สุดครับสำหรับอสจในการทำหน้าที่ให้คำปรึกษาแบบนี้
นอกจากความรู้พื้นฐานตามวิชาชีพแล้วนะคะ ทักษะสำคัญที่เอกสารเน้นมาก ๆ เลยคือ การเป็นผู้ฟังที่ดีค่ะ
การฟัง
ใช่ค่ะ ฟังอย่างอดทน ตั้งใจ ไม่ขัดจังหวะ ไม่ตัดสิน เพื่อให้เขาได้ปลดปล่อยสิ่งที่อยู่ในใจออกมาให้มากที่สุด
การฟังโดยไม่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางนี่สำคัญจริง ๆ นะครับ
ค่ะ
แล้วมีอะไรอีกบ้างครับ
ก็มีความเข้าใจค่ะ ทั้งเข้าใจตนเองคือรู้เท่าทันอคติหรือจุดอ่อนของตัวเอง เข้าใจปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่ แล้วก็ที่สำคัญคือเข้าใจและเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของผู้รับคำแนะนำ
ครับ
ไม่ว่าเขาจะอยู่ในสถานะไหนก็ตาม รวมถึงต้องมีความสามารถในการสร้างสัมพันธภาพที่ดี สร้างบรรยากาศที่ไว้วางใจเป็นกันเอง ให้เขากล้าเปิดใจกับเรา
ทักษะการสื่อสารก็คงสำคัญไม่แพ้กันนะครับ ทั้งการใช้คำพูดที่เหมาะสม การตั้งคำถามที่กระตุ้นให้คิด แล้วก็การสังเกตสิ่งที่เขาอาจจะไม่ได้พูดออกมาด้วย
ถูกต้องค่ะ ต้องสังเกตทั้งภาษา ท่าทาง แววตา น้ำเสียง เพื่อจับความรู้สึกที่อาจจะซ่อนอยู่ นอกจากทักษะแล้วนะคะ ด้านคุณธรรมและบุคลิกภาพก็เป็นพื้นฐานที่ขาดไม่ได้เลย เช่น ความเมตตากรุณา ความเห็นอกเห็นใจ
อืม
ความเป็นกลาง อดทน สุขุม มีสติ และที่สำคัญมากๆเลยคือ ความซื่อสัตย์ในการรักษาความลับ
ครับ อันนี้สำคัญมาก
ค่ะ และความเป็นอิสระ คือไม่ทำเพื่อหวังผลประโยชน์ส่วนตน หรือชื่อเสียงอะไร
เอกสารยังเตือนถึงหลุมพรางที่อสจอาจจะเจอด้วยนะครับ เช่น ความเหนื่อยหน่าย อคติส่วนตัว หรือการรีบด่วนสรุป
ใช่ค่ะ เพราะอสจก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกัน การตระหนักรู้ในข้อจำกัด แล้วก็อารมณ์ของตนเองเนี่ยจึงสำคัญมาก เพื่อไม่มันส่งผลกระทบต่องานได้ค่ะ
ทีนี้มาถึงส่วนที่น่าสนใจมากๆครับ คือเรื่องเล่าจากประสบการณ์จริง มีหลายเรื่องเลยที่สะท้อนการทำงานได้ดี เรื่องแรกจากพันเอกปานฉันทรานุชเกี่ยวกับการระงับเหตุรุนแรง
ค่ะ กรณีนี้เป็นเรื่องที่ทหารคนหนึ่งกำลังโกรธจัดเลย ถือมีดไล่จะแทงเพื่อนพันเอกปานซึ่งเป็นอสจตอนนั้นท่านผ่านไปเห็นพอดี แม้จะลังเลในตอนแรกนะคะ แต่ท่านก็ตัดสินใจเข้าไปช่วยเหลือตามหน้าที่
ในสถานการณ์ที่มันตึงเครียดมากๆ แบบนั้น ท่านรับมือยังไงครับ
ท่านใช้จิตวิทยาแล้วก็ความเห็นอกเห็นใจเข้าช่วยค่ะ เริ่มจากเรียกทหารคนนั้นว่าน้องชายอย่างอ่อนโยนเลย
อ๋อ ลดการป้องกันตัวก่อน
ใช่ค่ะ แล้วก็ถามนำด้วยความเข้าใจว่า คงมีเรื่องโกรธมากใช่ไหม คือเปิดโอกาสให้เขาได้ระบายออกมาก่อน
เป็นการสร้างความไว้วางใจเบื้องต้นที่ชาญฉลาดมากครับ
ค่ะ พอทหารคนนั้นระบายสาเหตุความโกรธออกมา ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนนำความลับไปบอกพ่อแม่ฝ่ายหญิงทำให้แต่งงานไม่ได้
อืม
พันเอกปานก็แสดงความเข้าใจก่อนว่า เออ เรื่องนี้มันเรื่องใหญ่ ใครๆก็โกรธ แต่ขณะเดียวกันก็ค่อยๆ ชี้ให้เห็นผลเสียที่จะตามมาหากไปทำร้ายเพื่อน ว่าสุดท้ายแล้วตัวเองนั่นแหละที่จะเดือดร้อนที่สุด ต้องหนี ต้องติดคุก พ่อแม่ก็เสียใจ
เป็นการดึงสติกลับมาด้วยการฉายภาพอนาคตให้เห็น
ใช่ค่ะ แล้วก็ได้ผลทหารคนนั้นค่อยๆ คลายความโกรธลง คุกเข่ากราบพันเอกปานทั้งที่ยังถือมีดอยู่เลยนะคะ
โห
ท่านก็โอบกอด แล้วก็พูดโน้มน้าวต่อไปจนเขายอมให้อภัยเพื่อนได้ สุดท้ายก็ไกล่เกลี่ยจนคืนดีกันได้สำเร็จ เรื่องนี้แสดงถึงศิลปะการสื่อสาร แล้วก็การจัดการอารมณ์ในภาวะวิกฤตได้ดีเยี่ยมจริง ๆ ค่ะ
สุดยอดจริง ๆ ครับ อีกเรื่องที่น่าสนใจคือของสิบเอกวิโรธหัสยานนท์ชื่อเรื่องโอพระพระ เกี่ยวกับทหารที่พยายามฆ่าตัวตาย
ค่ะ กรณีนี้ทหารมีอาการหวาดระแวง กลัวคนจะมาทำร้าย ไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้เลยสิบเอกวิโรจน์ใช้วิธีชี้ไปที่ปลอกแขนสีเหลืองของอสจ ที่แขนของท่านเองนะคะ แล้วถามว่ารู้จักไหม
อ๋อ ใช้สัญลักษณ์ช่วย
ใช่ค่ะ ปรากฏว่าทหารคนนั้นจำสัญลักษณ์ได้ แล้วก็พูดว่าโอพระพระ เหมือนกับเกิดความไว้วางใจขึ้นมา
สัญลักษณ์ทางศาสนาแล้วก็บทบาทของอสจ กลายเป็นกุญแจสำคัญในการเข้าถึงตัวเขาเลย
ใช่ค่ะ จากนั้นสิบเอกวิโรจน์ก็ค่อยๆ พูดปลอบให้กำลังใจ ลดความหวาดระแวงลง อธิบายว่าคนรอบข้างเนี่ยมาช่วยนะ ไม่ใช่ศัตรู จนทหารอาการดีขึ้น ยอมรับความช่วยเหลือ แล้วก็สามารถปรับมุมมองต่อความผิดพลาดของตัวเองได้ค่ะ ซึ่งสาเหตุมาจากความกดดันหลังพลั้งมือทำร้ายผู้บังคับบัญชาเสียชีวิต
ครับ
นี่ก็เป็นตัวอย่างการเยียวยาจิตใจในสถานการณ์ที่เปราะบางมากๆ
สิบเอกวิโรจน์ยังมีกรณีอื่นๆอีกนะครับ อย่างการไกล่เกลี่ยปัญหาครอบครัว เรื่องแม่ผัวลูกสะใภ้ในเรื่องมารบังใจ หรือการใช้พิธีกรรมทางศาสนาช่วยคลายความกลัวให้ทหารที่มีอาการทางจิตหลังจากไปฝังศพทารก ในเรื่องแก้หล่อ
ใช่ค่ะ กรณีมารบังใจท่านก็ใช้หลักเหตุผล แล้วก็ความเข้าใจในความสัมพันธ์มาเปรียบเทียบให้เห็น ว่ารักสามีก็ต้องพยายามเข้าใจแน่สามีด้วยอะไรทำนองนี้ ส่วนกรณีแก้หล่อก็เป็นการใช้พิธีกรรมทางศาสนาเข้ามาช่วยอย่างสวดมนต์ทำน้ำมนต์
ครับ
ซึ่งอาจจะส่งผลทางจิตใจนะคะ ช่วยสร้างขวัญกำลังใจในมิติความเชื่อ ซึ่งก็เป็นบทบาทหนึ่งของอสจในยุคนั้นค่ะ
ยังมีกรณีช่วยเหลือผู้ใต้บังคับบัญชาที่ติดสุราเรื้อรัง ติดคุกเพราะเมา และการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเรื่องความระแวงในชีวิตคู่ เมียเพื่อนเรื่องระแวงอีกด้วย
ค่ะ เรื่องราวเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่างานแก้ปัญหาของอสจเนี่ยต้องใช้ทั้งไหวพริบ ความเข้าใจมนุษย์ ความอดทน แล้วก็ความยืดหยุ่นสูงมาก
ครับ
บางทีวิธีการอาจจะไม่ได้อยู่ในตำราเป๊ะๆแต่เป้าหมายก็คือการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่กำลังเดือดร้อนให้ได้
นอกจากประสบการณ์ตรงแล้ว ยังมีมุมมองจากพันเอกทองคำศรีโยธิน เกี่ยวกับการพัฒนา และก็การใช้งานอสจด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ท่านเน้นย้ำถึงความสำคัญของการฝึกอบรมอสจ ให้มีความรู้ความชำนาญเฉพาะทาง ที่มันลึกซึ้งกว่าหลักสูตรนายทหารทั่วไป อย่างเช่น ด้านจิตวิทยา การบำรุงขวัญ การช่วยเหลือครอบครัว
อืม
ถึงขั้นเสนอให้มีโรงเรียนอนุศาสนาจารย์โดยเฉพาะเลยนะคะ
ครับ แล้วก็มีข้อเสนอแนะถึงผู้บังคับบัญชาด้วยเกี่ยวกับการมอบหมายงานให้อสจ
ค่ะ ผู้บังคับบัญชาควรจะเข้าใจบทบาทและข้อจำกัดของอสจ ไม่ควรมอบหมายงานที่ไม่เหมาะสม หรือว่าขัดต่อหลักการ
ใช้งานแบบไหนครับ
อย่างเช่นงานที่ต้องใช้อาวุธ หรือไปเกี่ยวข้องกับเงินทองโดยตรง หรืออาจจะกระทบต่อการรักษาความลับของผู้รับคำปรึกษา
อ๋อ
เช่น การให้ไปเป็นพยานในคดีที่อสจอาจจะเคยให้คำปรึกษาคู่กรณีมาก่อน แบบนี้ก็ไม่เหมาะค่ะ
แล้วงานที่เหมาะสมคืออะไรครับ
ก็จะเป็นงานเกี่ยวกับศาสนาโดยตรง การประสานงานต่างๆ การไกล่เกลี่ยข้อพิพาท เพราะสถานะของอสจอาจจะช่วยให้คู่กรณีไว้วางใจได้ง่ายขึ้น
ครับ
หรือการให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับปัญหาของกำลังพล เพื่อนำไปปรับปรุงการอบรมต่อไป
ท่านยังพูดถึงความสำคัญของมิ่งขวัญประจำหน่วยด้วย พวกศาสนสถานหรืออนุสาวรีย์ต่าง
ใช่ค่ะ สิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนศูนย์รวมจิตใจ อสจก็มีบทบาทในการส่งเสริม แล้วก็ดูแลสิ่งเหล่านี้ให้มีความหมายทางจิตใจอย่างแท้จริง
ๆ มีประเด็นเรื่องอสจต่างศาสนาด้วย ในยุคนั้นประมาณปี 2520 มีมุมมองอย่างไรครับ
พันเอกทองคำให้ความเห็นว่าสำหรับอสจคริสต์เนี่ยตอนนั้นยังไม่มีความจำเป็นเร่งด่วน เพราะจำนวนทหารคริสต์ยังน้อย แล้วก็สามารถไปโบสถ์ภายนอกหน่วยได้
ครับ
ส่วนอสจอิสลาม ท่านมองว่าอาจจะมีความจำเป็นในบางพื้นที่ แต่ก็มีความกังวลเรื่องความมั่นคงในสถานการณ์ตอนนั้นอยู่บ้าง
อืม
ก็เลยเสนอว่าอาจจะใช้วิธีเชิญผู้นำศาสนาภายนอก เข้ามาอบรมเป็นครั้งคราวไปก่อน สรุปคือยังไม่ถึงขั้นต้องบรรจุเป็นตำแหน่งประจำในตอนนั้นค่ะ
เข้าใจครับ สุดท้ายเอกสารก็ยังเน้นย้ำบทบาทของผู้บังคับบัญชาเองด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นการตอกย้ำว่าการอบรมทางใจ การสร้างขวัญกำลังใจเนี่ยไม่ใช่หน้าที่ของอสจแต่เพียงผู้เดียวนะคะ ผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้น ต้องให้ความสำคัญ ต้องลงมือทำด้วยตัวเอง
ครับ
แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีด้วย เพื่อสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ใส่ใจในมิติทางจิตใจจริง ๆ
สรุปได้ว่างานแก้ปัญหาและให้คำแนะนำรายบุคคลของอนุศาสนาจารย์ในยุคนั้น เป็นภารกิจที่ท้าทายมาก แต่ก็มีความหมายอย่างยิ่งเลยนะครับ ต้องอาศัยทั้งศาสตร์และศิลป์ ความรู้ทักษะประสบการณ์ และที่สำคัญคือหัวใจที่เปี่ยมด้วยเมตตาและก็คุณธรรมจริง ๆ
ค่ะ เรื่องราวจากอดีตเหล่านี้ แม้บริบทจะเปลี่ยนไปเยอะแล้ว แต่หลักการสำคัญสำคัญยังคงใช้ได้เสมอเลยนะคะ การฟังอย่างลึกซึ้ง การสร้างความไว้วางใจ การช่วยให้คนค้นพบศักยภาพในตนเอง และการเป็นที่พึ่งทางใจในยามยากลำบากเนี่ยล้วนเป็นสิ่งที่มีคุณค่าเสมอ
จริงด้วยครับ หลักการเหล่านี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในวงการทหาร หรือสำหรับอสจเท่านั้นเลย แต่เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ได้ ทั้งในการทำงาน การช่วยเหลือคนรอบข้าง หรือแม้แต่การพัฒนาตนเอง
สิ่งที่น่าชวนคิดต่อก็คือ ในโลกปัจจุบันที่ข้อมูลมันท่วมท้นเหลือเกิน ทุกอย่างรวดเร็วไปหมด เราอาจจะหลงลืมหรือว่าให้ความสำคัญกับศิลปะของการรับฟังอย่างแท้จริงน้อยลงไปหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ บางทีทักษะในการรับฟังอย่างเข้าอกเข้าใจ และความสามารถในการช่วยให้ผู้อื่นได้ยินเสียงข้างในใจของตนเองเนี่ย อาจจะเป็นหนึ่งในทักษะที่ทรงพลังและก็จำเป็นที่สุดที่เราทุกคนสามารถฝึกฝนและมอบให้แก่กันได้ในยุคนี้ ไม่ทราบว่าผู้ที่ฟังอยู่คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ